สวัสดีครับตอนนี้ครับอยู่ที่มินิมูร่าห์ฟาร์มนะครับผมข้างในครับเขาก็มีกิจกรรมให้เราแบบทำสิ่งของต่างๆนะครับผมจะเป็นยังไงเพียงวันเลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราแบบสามารถเลือกได้นะครับผม ราคานี้ก็จะได้2กิจกรรมอันนี้ก็จะมีกิจกรรมตามนี้นะครับผมแล้วก็ราคาตามนี้ เลยนะครับผมจะเลือกเป็นอันนี้
แล้วตัวเลือกอะไร
S ดับ S ก็คือพิซซ่ากับสบู่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปตีตั๋วนะครับ ป่ะตอนนี้ครับผมตีตั๋วเสร็จแล้วนะครับผมเลือกเป็นไซส์ S นะครับผมก็คือ
สองกิจกรรม
สองกิจกรรมผมเลือกเป็นพิซซ่ากับสบู่พิซซ่ากินเองได้เลย แล้วก็เขาจะให้
คูปองอ่ะ
คูปองอาหารสัตว์
สามใบปะ
3 ใบใช่ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแผนที่ซึ่ง เราเนี่ยคือเราจะไปทำพิซซ่าก่อนอีก15 นาทีต้องไปพิซซ่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าเลยก็คือตอนแรกที่เราเดินไปตรงเนี้ย
อืม
อยู่ทางซ้ายตึกใหญ่ๆ
โอเค
อย่างนั้นก่อน
ไป
ป่ะ แต่อีก15 นาทีระหว่างไปดูแพะแกะก่อนนะนี่ครับผมจะเอาคูปอง แลกนะครับผมอาหารสัตว์จะไปแลกเพื่อจะให้น้องแพะกันนะครับผมป่ะ ก็ตอนนี้ครับมันจะถึงเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำพิซซ่าเลยนะครับป่ะ อันนี้ผมซื้อข้าวกับเบื่อมานะครับผมราคา30 บาท1ต่อ1อันนะครับผม อันนี้เลย
จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ใช่ไหม
ซื้อแซ่บ พี่ทำด้วยกันพี่จิ
แป้งนะคะโรยบริเวณที่เราจะกลิ้งแป้งนะคะ ข้างหน้าของน้องนะคะ โรยเลยค่ะ ไม่ต้องเทหมดนะคะ เบาๆนะคะ
อ๋อ
ไม่งั้นจะเอาเข้าเตาไม่ได้นะคะ ถ้าน้องทำขาด ชีสใส่ทีหลังสุดนะคะ
นี่ครับผมก็ได้พิซซ่าฝีมือของผมมานะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ไฟน่าจะแรงปุย จะสวยนะดูดิ หลุดมาแล้ว
ป้าไปกินเนาะ โอเค ไป
ไปทำสบู่กันต่อนะครับจ้ะ Let's go ตอนนี้ครับผม ทำพิซซ่าเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำสบู่ต่อนะครับผมไป Let's go ไปรถไฟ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 มา เร็ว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  รถไฟรถไฟ ตอนนี้ครับผมจะไปทำสบู่กันนะครับผม ตรงนี้ไป
ตกแต่งจะมีตัวอักษรนะคะ A B C ถ้าหนูเรียงเป็นชื่อเรียงขวามาซ้ายนะคะ ถ้าตัวการ์ตูนความด้านสวยๆลงนะคะ
A few moments later.
อันนี้จะเป็น สบู่สูตรออโตเมติกนะครับผม แต่ทีกับอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับผม อุบัติเหตุเดี๋ยวนี้มันศิลปะแปลกๆหน่อย
ใช่เป็นศิลปะ
สบู่เหรอ ในสบู่ของผม
ไหนดูถุงสิ
ฮะ
เขาให้ถุงเราได้ปะ
นี่อันนี้เป็นถุงเขาเนี่ย DIY soap ปะผมไปขึ้นรถไฟกันเลยนะครับผมปะจะเป็นคูปอง ขึ้นรถไฟนะผมคนละ30 บาทนะครับผม เขาก็จะมาตรงนี้นะครับผมเขาจะขับรถ
ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงควายนมสายพันธุ์มูร่าห์อย่างแท้จริง
สองคนนะ <laughs>
อาทิ ลักษณะของควายนมสายพันธุ์มูร่าห์จะมีสีดำสนิท หากอาศัยอยู่ในเมืองหนาว ลำตัวจะมีขนสีดำ เขาจะม้วนเข้าหากัน ไม่กางออกเหมือนควายไทย ควายมูร่าห์เป็นควายสายพันธุ์แม่น้ำ ชอบลงเล่นในน้ำที่สะอาด
อ๋อชอบลงน้ำ
มีนิสัยที่ฉลาด ใจดี
ควายมูอ๋อนี่เขาชื่อว่ามูร่าห์ฟาร์มนะ
และไม่ดุ ที่มูร่าห์ฟาร์มเรามีการรีดนมทุกวัน วันละ2 รอบ ควาย1ตัวสามารถให้ปริมาณน้ำนมได้ 5-10 ลิตรต่อ1 วัน
อุ้ย 5 ถึง 10 ลิตรตัวหนึ่งนะ
ซึ่งน้อยกว่านมวัวถึง 4 เท่า
ต่อหนึ่งวันนม
จะเป็น
พาสเจอไรส์อันนี้ก็คือกินเลยอันนี้ก็จะเป็นนมสเตอริไลซ์ก็คือเก็บไว้เอาไปแช่ที่บ้านได้นะครับ
เป็นนมอะไร
อันนี้เป็นนมควายขวดเลยแล้วเอากลับบ้านหน่อย
เอาหนูเอาแบบไหน
หนูเอาอันนี้ว่ะ
โอเค
นมควายนะผม อาหารปลา
อาหารปลาอะไร
อาหารปลาปลาครับนายปลานมปลาครับ มาเร็ว อุ้ย โอ้ยน้อง โอ้ย อืม เผื่อใครสนใจผมจะปักลิงก์ไว้อีกที่ล่างคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย